สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CORAZON นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำตามคำขอของน้องๆอีกเช่นเคยนะครับผมที่น้องๆคอมเมนต์เข้ามานะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเซตซองซิ่งนะครับผมซึ่งเซตนี้จะประกอบไปด้วยเคลลี่นะครับผมซึ่งจะทำให้เราวิ่งไวเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งก็จะเป็นของ skill ของราชานะครับผมเมื่อยิงศัตรูล้มเราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นในช่วงขณะนะแล้วก็จะได้เพิ่มอัตราการยิงด้วยนะครับผมอีก skill หนึ่งก็จะเป็นของแคโรลีนเนาะเมื่อเราถือลูกซองขึ้นจะทำให้เราวิ่งไวขึ้น 16% นะครับผมส่วน skill กดผมก็จะเอาเป็นทัศยะไปนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเอาเซตนี้ไปสุ่มแชทโลกเหมือนเดิมนะครับผมแชทโลกใน 4v4 นะเราจะเจอคนแบบไหนกันบ้างคนประเภทไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับผมหากน้องๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมขอหาห้องสักครู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็เจอห้องแล้วนะครับผม
เออเปิดห้องแหละ ยิงหมาหมายิงหมาตาย
ไอ้นี่ชื่อผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะผม
เดี๋ยวกูแบกเองไงเกิน
ตั้งแต่ผมสมัครผมจะเป็นชื่อนี้นะครับผม
จำโปรไฟล์มึงไม่ได้ล่ะ
วันนี้เราก็มาเจอเด็กใต้นะ3คนผมจะสุ่มมาคนเดียวนะครับสุ่มเช่นโลกมาในแรง44นะครับผมส่วนน้องอีก3คนเขามาด้วยกันนะ
เพราะมึงเป็นโปรไฟล์ไง
เป็นเด็กใต้หมดเลยรวมผมด้วยก็เป็นเด็กใต้ 4คนเลยนะครับ
ค่ะ
เรามาดูกันนะน้องเขาบอกว่าเขาจะแบกเรานะครับผมซึ่งเซต skill นี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่คิดจะเล่นมันด้วยนะเพราะว่า
มันยาก
เล่นไม่เก่งนะส่วนมากจะเล่นสายแบบว่า balance เนาะก็คือว่าเล่นเอนดู โอ้มีตัวมีอ้าย
ไป
แป๊บนึงนะครับผม
ไปข้างนอกไปข้างนอก
โอ้ยตรงนี้ตัวนึง เจ็บ ร่วงหนึ่งครับ
เคย
ช่วยด้วยมันอยู่ข้างหลังพี่เอ้ย
วิ่งหา
โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ น้องสู้
หาลาดกู
สู้ๆครับ ซึ่งเซต skill นี้ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับผม
อันนี้
โอเคสวย
มาเปิดก่อนได้เปรียบ
เรากันมาดูกันนะว่าซองจะซิ่งไหม
เปิดก่อนได้เปรียบ
พยายามเล่นลูกซองบ่อยๆนะครับ
ก็คือถ้ายิงก่อนนั้นเราจะได้เปรียบ
เซตนี้ผมก็จะพยายามเล่นเป็นลูกซองเนาะแล้วก็พยายามวิ่งใส่เลยนะครับผม
จ้ะ ไม่เข้าใจล่ะ ถ้าเป็นจะแม่เฮ้ย
<laughs>
คืนนี้เราเช้ากันไหม
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้น้องๆมาแบกเรานะ
โอ้ย ไม่คนไม่จริงอะเขายิงปืนเขายิงมือ ใช่ไหม
<laughs> ก็เรื่องจริงเขายิงไม่ยิงปืนเขายิงมั่นแล้วน้อง
อุ้ยหาไปนั่งสัก
ไปเลย เดี๋ยวขอเก็บเงินซื้อลูกซองก่อนนะครับ
ตบ
ว้ายแก๊บ โอ้โหเรียบร้อย
เออบอดบอด
อุ้ยพี่
ผมไม่เห็นอ่ะว่าหน้ามันมีเมื่อกี้เสื้อมันกับ
เดี๋ยวเราไปชุบเอง ได้เกนชุบก็ได้
รั้วมันสีเดียวกันอ่ะโอ้เรียบร้อยเลย
ได้เลย
สู้ๆนะครับ
เชื่อไปไม่ได้เลย ไอ้บ้านี่ มาพร้อมพร้อม ไปแล้วตัวเนี้ย
เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้
สวย
sorry sorry
อ่ะเพื่อนเจ็บโอ้ไอ้เก้นมันเจ็บ
โอ้ร่วง โอ้ มันเจ็บแล้วเร็วๆ
เออรู้นี่ผีตายเรื่องนี้ดูดู
เลือดเต็มหนึ่งไอ้ยะ
เริ่มมีมวย
หาซ้ำศพกูกันหาเป็ดไม่เจอกู
ใจเย็นใจเย็นน้องบ้าวน้องบ้าวใจเย็นนะน้อง
เจออะไรอ่ะ
เจ้าอะไร
อ๋อไม่ได้ยินใคร
มึงไม่ได้เอาจริงอะไรเลยแบบ
ไหน
พูดใครพูดกับใครพูดกับใคร
พูดกับพี่มั้ง
โอเค
คืนนี้นะ
อันนี้น้องๆเขาอยู่จังหวัดเดียวกันหมดเลยนะครับผม3คนนะ
จ้า
อยู่ที่เดียวกันหมดเลย
อืม <coughs>
โอเคไปเลย
เป็นยัง
มาเดี๋ยวพี่เปิดให้ เราก็เก็บเงินซื้อลูกซองก่อนนะครับ ประสิทธิภาพมันจะได้เพิ่ม
เอาว่าง
ขึ้นเนาะ เฮ้ยตัวนึง ช่วยด้วย ตื้อร่วงหนึ่งครับนี่ไงเห็นไหม น้องๆเห็นไหม skill ราชาทำงานอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยนุ่นตายเลยอ่ะนุ่นตายเลย
โอ้ยจะตายแล้ว ร่วงสองครับ
ชุบได้ไอ้กิน
เนี่ยวิ่งไวมันถือว่าวิ่งไวมากนะ
มาชุบเราดิ
นี่ขนาดยังไม่ถือลูกซองนะ
เน็ตค้าง
โอ้ระเบิดระเบิด เกือบตาย
มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มาแล้ว สวยครับ
อือ ตะไนผัดเผ็ดไก่ตะไนผัดเผ็ดไก่
<laughs>
ตอนแรกกูยิงซ้ำนะ
สไนปัดเป็ดไก่อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้เงาเช้า
โอเคตอนนี้เราก็ได้ลูกซองมาแล้วนะครับผม
ไอ้ยะ ความ
ถือปืนไกลมาสักกระบอกนะ
ไม่ไป
เอาเป็นลูกซองนี้แล้วกัน
ห้องอะไรอ่ะ
แม็ก 7นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ
แม่เฮ้ยไอ้เกินทำส่งเลนสไน
อะไรอ่ะ เออเล่นอยู่แล้วเว้ยทำไม
เล่นอยู่แล้วเบอร์
เดี๋ยวมึงฆ่าไม่ได้สักคนกูตอบไว้เลย
เอา
<laughs>
ได้คน
เออเอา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 
เจ็บปะ ราคาคนหนึ่งไม่ว่าแต่ค่อยได้คิว
อ่าโอเคนะ
เจ็บ
หน้าผมมีตัวน่าจะไม่มีนะไม่มีสักคนเลย
ราคาไม่ได้สักคนพรุ่งนี้กูไปโรงเรียนกูตอบ
มากูตบกันนะ
เฮ้ยมี
กูตบไอ้ผีตัวตายเลยเดี๋ยว
เฮ้ยน้องก็ยิงไป1ตัวแล้วนะ
อุ้ยอีฮา
ฝั่งเรามีหรือเปล่า
พ่อมึงไอ้เจมเวน
หาระเบิดดูก่อน
คิวอยู่ไหนจ๊ะนังเก้น
รอก่อนตามึงงั้นรอก่อนตาอีผีจีออนยืนเลย
ตรงนี้ไม่มี ฝั่งนี้มีไหมไม่มีน่าจะอยู่หลังบ้านเขียวนะผมว่านั่นไง
ไหนเนี่ย กูเลยไม่เห็นนี่
ใช้ปืนเพื่ออะไรมันหรอ
ร่วงหนึ่งครับ
ยิงหัวทีเดียวเกือบตายเลย
อยู่หลังบ้านอีกตัวน่ะ
ไป
เนี่ยถือว่ามันวิ่งไวมากนะนี่ขนาดยังไม่ถือลูกซองนะ
เอากูดูดิไอ้อีนุ่นตายไหมอย่างนี้จ้ะอีนุ่นตายไหม
skill นี้ใน 4-4
พูดมา
สวัสดีครับ
ผมก็ถือว่าดีนะเอ้ย ร่วงหนึ่งครับโอ้โห
นั่นเจ็บตาย
ดูคนดูวิ่งไวมากนะ
ไม่กูหมายถึงนั่นจะตุยเนาะไหนอะ
ถือว่าโอเคเลย
เล่นสไนไม่ได้คิวไหนอะน้องเก้น
ถือว่าเป็น skill ที่ ถูกใจมากนะครับผม
มันคือได้หลายคิวแล้วอ่ะ
แต่ถูกใจยังไงผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ skill นี้
ไม่แต่ กูหมายถึงเล่นสไนไง
เออเมื่อ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนหน้าเล่นนะครับผมแต่ตอนนี้บางคนคือ
กี้กูเล่นสไลเดอร์ฆ่าได้หนึ่งคิว
มากดัง
เขาอึดมากอะ
อุ้ยกล้วย
เล่นเซตอึดกันมา
ไอ้นุ่นตายวายวาย
ถ้าเราไม่เอาไครอสมาเรียบร้อยเลย
เขิน
มาแล้ว
เพื่อนเพื่อนยิ่ง
ล่วงครับ
เพื่อนเลิศ
อูดูดิ
เพื่อนเลิศ
วิ่งไวมาก
ยิงหมาตายอ่ะฮะ
เขาเชื่อเขายิงมาตายเขาเป็นคนใจบาป
อะ
ไมเคิล เขาใช้ไมเคิล
<laughs>
เกินหรือเกินกันนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ชื่อคนบ้าไปละกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
อันนี้จะเป็น ID ที่ผมไว้ใช้ stream นะ ID นี้อะ ผมก็เลยเอามาสุ่มแชทโลกนะครับผม
ความ ไม่เปิดไฟ
ไปเลย
เขาแลกกันทีนูค่ะดาเมจเนาะ
เขาเลยกันที damage เนาะไปเลย เราไปจัดการมันเลย
อืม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  เอาไอ้อีนุ่นอีนุ่นนะเดี๋ยวกูยิงกับทนายเดี๋ยวกูไปตบปากมันที่โรงเรียนเลยดู
อุ้ยเจ็บนะตัวนี้ ข้างหน้าเลย
ไม่เกี่ยว
อุ้ยติด
หนูเข้าใจไหมคะไม่เกี่ยวค่ะน้องเก้น
โอ้นี่ โอ้โหวิ่งหนีไปไหน วิ่งออกไปข้างหลังหรือเปล่า
เพื่อนแบก อยู่เฉยๆก็นะ
ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไม่ใช่
อุ้ยเห็นไหม
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ซ้ายมือผมนะครับ
เดี๋ยวเพื่อน
หลังคอนเทนเนอร์นะ
ตัวสุดท้ายเราคอ
ไม่ให้
เรา ไป
โอเค
เราคอเพื่อนเราคอ
นั่นนายแอบดูเห็นปะ
เราคอเพื่อน
โอ้โหไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
สวย
วายวายนุ่นไม่ได้คิว
เกมแรกก็จบกันไปได้ดีนะครับผม
กูได้คิวหนึ่ง
สกอร์ก็ 4-1 นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ MVP ไหมนะ โอเคตอนนี้ก็44ดาวนะครับผม เราไม่ได้นะครับ
คืนนี้
ไป เราไปต่อเกมที่2เลยนะครับผม กับเซต
แล้วนิกมา
2ซิ่ง
แล้วนิกปะ แลนใช่ปะโอเค
แลน ก็เลย
มันไม่รอเดียวไอ้นุ่น
โอเค
อุ้ย
น้องก็น่าจะกินขนมอยู่นะ
อืม
เสียงแกะขนม
อืม
แป๊บ
อืมอืม
ละกัน
ไปเลย ด้านหน้าตัวหนึ่งนะครับเห็นแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยจะมา
เจ็บปากด้วย
น้องระวังด้านหน้าตัวหนึ่ง
มา
ร้อยเจ็บครับ
พอเจอคนจริงเข้าไปร้อยเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
โดนได้วอกระเทกโอ้ย
โอ้ยไม่มาถึง
เจ็บครับเจ็บครับ
เป็น
โอ้วิ่งเข้าด้านในแล้วเดี๋ยวพี่วิ่งตามให้
ยัดแม่ตัวเดียวสู้กับเอาไม่ได้
เอายิงไม่โดน ร่วงครับ
ในพวกเคี้ยวตัวบัวเลยมะ
ว่าไงว่าไง
ร้อยเงือก ไอ้เหี้ยมาลัง
โอเคอยู่ที่น้องนะเดี๋ยวเราไปช่วยน้องก่อนเฮ้ยด้านหน้าตัวนึง อุ้ยเจ็บ แบบนี้ต้องโดน
เข้าใจไหมมาทีหลัง
ร่วงสองครับเหลือตัวเดียว อยู่ไหนซ้ายมือ
ไอ้เหี้ย
นี่เก็บสาม
ซ้ำศพซ้ำ
Nice.
ศพซ้ำศพ
เอาดบพ่อ
<laughs> น้อง น้อง
กูอีกเว้ย
<laughs> อย่าน้องๆเด็กๆหนูๆที่ดูอยู่อย่าเอาไปทำตามนะครับผมซึ่งมันดูไม่ดีเนาะ
อุ้ยไม่อยากให้ฟรีไฟมันผุดเข้ามาครอบคุณ
การซ้ำศพก็ไม่ได้กำหนดเนาะว่าผิดกฎหรือไม่ผิดกฎเนาะ
มือถาม GM มึง
แต่คนที่โดนมันเขาดูเราไม่ดีเนาะ
ไอ้เก้นปากปาก ปาก
ปากดีกว่ามึง
เสือก อุ้ยไม่มี skin ไม่มี skin ขวานอุ้ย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 
โอเคตาแรกเราก็เก็บมาได้3 คิวนะ
บ้านพ่อผมเรียกขวาเลยเขาเรียกว่าเคียว
ตอนนี้เราก็ซื้อลูกซองมานะ <laughs> ดูด่ากันเลย
ชาติหลอกเหล่า
ชาติหลอกหลาวเขาหมายถึงตลกนะ
บ้านกูเรียกว่าขวานเอ้ยบ้านกูเรียกว่าขวานนี่ทำไมอ่ะ
เออบ้านกูเรียกขวานนี้
เออพ่อกูเรียกว่าเคียวนี่ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะตบกันแล้วนะ
ทำไม
เรื่องเหรอ
เรื่องหาเรื่องเหรอ
เขาไปอยู่ไหนเนี่ย
เย็ดแม่อีกินเป็ด
ถ้าอยู่บ้านข้างหน้านะครับ
มึงไม่เปลี่ยนตาเลยนู่นนี่ผีจู
เดี๋ยวกระโดดเข้าไปเช็คดู อ๋อนี่ไงขวามือเอ้ย
ไม่กูไม่เป็ด
ขึ้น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 
ไอ้
ร่วง
อ๋อ
มึงเป็ด
หนึ่ง
ปวดเป็ดใช่ไหมแสดงว่าจะปีอะไร
ทำเลยทำเลย โอ้ถือว่าวิ่งไวมากนะเนี่ย
ตัวเป็ดตัวชุ้งไม่ใช่
เฮ้ยนั่นน่ะไอ้ปืน
หมายิงหมาตายทุกคนเกิดครับ
ร่วงสองครับ ได้ครับสักครู่ครับ
ว่าอ้วก
นี่ปิดให้
พวกพ่อมึงไง
อ่ะ
เอาไอ้ควายด่าเพื่อนกูแล้ว
<laughs> อุ้ยน้องอยู่ข้างหลังครับ
กูไม่ทันได้พูดกูยังไม่ได้
โอ้ ทำเพื่อนกูอีกทำเพื่อนกูอีกนะมึง
จุ๊บได้
ไหนมัวบ่ด่ะ
อ้าว
อีอ้วกเอ้ย
สู้ๆนะน้อง
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเราชุบเอง
ได้เลยครับ
น้องคนดีนะครับ
นี่
ครับลูก
มามาซ้ำศพมาซ้ำศพ
ไอ้เกนเล่นปัญญาอ่อน
อะไรเนี่ย โอ้ยได้
พูด
เดี๋
มึงยาวอ่ะ
ดีๆ ปัญญาอ่อน
ยวซ้ำศพคืนเดี๋ยว
กูจะบอกประกาศให้ ทั้งโลกรู้ว่า
เราไม่ได้ซ้ำศพแล้วเราจะ
น้องเก้นเล่นปัญญาอ่อน
เช็คระบบหายใจของน้องนะว่ายังอยู่ไหม
คือ
โอ้ไม่
ไม่เปิดไมค์นะ เบอร์ซี่เปิดไมค์เบอร์ซี่เอาปืนนะ ที่ยังไม่ตายสักตาทีนี้ซ่องหลอบนี้ซ่องตานี้
โอเคเราก็ได้มา 5 คิวแล้วนะ
แหมไม่ตายไม่ตาย
เกมนี้เราต้องเอา MVP มาให้ได้นะครับ
กูยังไม่ตายที่อีฮา ไอ้เก้น
วางระเบิดไป ว่าจะขึ้นไปชาร์จเลยเนาะไม่รู้จะไหวไหมนะ
เดี๋ยวถ้า เพื่อนท่านไทยเบอร์ซ่องตายมึงไม่ใช่ปะ
อุ้ยนกตัวหนึ่ง
ไม่อย่าไปเชื่อมันในเบอร์สามนี้
ล้าง โอ้วิ่งเร็วมากเลย
เบอร์สามมันชาติชั่ว
โอ้ไม่ตายไป
ชั่วพ่อง
ช่วยด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เห็นไหม นั่งเอฟเลยอยู่เพื่อนกูตายเลย
มันเล่น skill สลับร่างอ่ะ
ยิงหมาตายไม่ต้องกลัวนะ
ก็ไม่ช่วยเพื่อน
อ้าว
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอย่าทะเลาะกันนะครับ
กูจะเรียกเพื่อน ใส่มึง
สวยครับโลกหนึ่ง
โอ้มึง
นี่น้องเขาเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
มึงคิดว่าถ้ามึงช่วยเพื่อนมึงจะ
อุ้ยร่วงสอง อุ้ยไม่ตาย
ว่าอีนุ่นจะตายแล้วอีนุ่นจะตายแล้วเขาทุกคน
อี นุ่น อีนุ่นจะตายแล้ว นี่เฮ้ยมันล่วงข้างล่างน้อง เดี๋ยวไปดูน้องอีกคนนึง
เสือกไข่เก้น
นี่เจอแล้วนะ สวยครับ
เลิศ
เลิศ
เลือดเลยเหงอเลือดสเวนเตนน่ะ
เออใช่แล้วสแมนแตน
<laughs> สเปนเตน
นะ
สเปนเตนคืออะไรอ่ะ
มึ งเติมกันเลยนุ่น
ฮะ
สเปนเตนคืออะไรใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
มึงเติมท่านั้นได้
เติมได้กูเพิ่งเติมเมื่อวานนี้
หมดไปกี่บาทหมอตู้ไหม
63 บาทได้25เพชร กูเติมกูไอ้นู้กูมันมีคนรับจ้างเติมอ่ะเพชรแล้วก็พอกูไปเติม
ฮะ
กูให้พี่กูเติมให้แล้วทีเนี้ยกูจ่ายวันเดียวหมดเลยเหลือ20เพชรแล้วก็ไปสุ่มท่า5 เพชรคือกูได้รางวัลใหญ่เลยก็คือรางวัลนั้นแหละเมื่อกี้
อุ้ย ถ้าห้าเพชร อุ้ย
โอ้ย
ดวงดีอะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ตายอุ้ยน้องเกน
บ้าค่ะ
เพราะมันไม่มีน้ำแข็งมันเล่นไม่ค่อยนุกเลย
หา เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
มาวันนี้จะมาอัดหัว
ไม่โดน เฮ้ยหน้าตัวหนึ่งครับ
อัดหัว ผีเลือดสเวนเตน
โอ้โหมันซิกไปหลัง
โอ้
อัดหัว
ร่วงครับ
วบวบวบ
โหวิ่งไวมากแล้วเนี่ย
อ้วก ไปไหนครับน้องเก้น
กดทุกวบวบ
อุ้ยร่วงครับเหลือตัวนึง
เชียร์ไม่ชุบกูสักคนเลย
เหลือสอง ซ้ำเลยซ้ำเลย
ว่า
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
เขาไม่อยากทุบ เรทแรง
นี่เขาชุบมึงอีนุ่นอีผีชัว
ปิดปิดปิดไอ้วอน้องเขาโดนอีกแล้ว
ป่วยมาระวังมึงมาตา
สองตัวนะนี้ โอ
ไอ้เป้
้
Thank you
นี่ไงเจอซองซิ่งผมไปเดี๋ยวเจอ
ไม่ ต้องไปชุบนะไม่ต้องไปชุบอีนุ่นนะอีนุ่นนะ
ร่วงครับ ตัวนึง สวยคร
โอ้ย
ับ
มาซ้ำศพกันนะครับ
โอเคนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าเก็บ
โอ้ยเล่นกับเก้นกูจะปวดหัวกูจะเคซี่ก่อนในปะลา
น่าจะเราน่าจะได้ MVP นะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับเซตซองซิ่งก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม
เล่นกับ เล่นกับน้องเก้นกูจะเคซี่
หากน้องๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้วนะครับผมฝากช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับหรือน้องๆคนไหนอยากให้พี่เล่นเซต combo อะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับส่วนคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ